สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์แต่ไม่ถนัดไลฟ์สดนะคะแต่ว่าเฮ้ยก็ทำคลิปวิดีโออยู่นะคะเดี๋ยววันนี้พี่เมรีจะมาแนะนำเทคนิคนะคะที่แม้ว่าเราจะเป็นมือใหม่แบบบางครั้งเราก็อยากทำให้คลิปของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นสอดแทรกเรื่องราวทำให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะหรือแม้แต่ว่าเฮ้ยตัดฉากสลับไปให้บางทีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เราพูดอย่างเดียวบางทีมันอาจจะดูน่าเบื่อใช่ไหมคะ ทำให้เรื่องเล่าในคลิปนั้นนะมันน่าสนใจขึ้นด้วยการแทรกวิดีโอเข้าไปนะคะแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าพี่คะหนูก็ยังเป็นมือใหม่งบก็ไม่ได้เยอะมากนะคะจะให้ไปแบบมี production ไปถ่ายที่เขากินกาแฟไปที่ทะเลไปที่ภูเขาบางทีฉากมันสั้นนิดเดียวอะทีมงานหนูก็ไม่มีหนูมีมือถือเครื่องเดียวทำยังไงนะคะคำตอบง่ายๆก็คือไปหาแหล่งวิดีโอฟรีสิคะเอาแหล่งวิดีโอฟรีอะค่ะมาใส่แต่ว่าวันนี้พี่เมลีจะมาแนะนำทั้งหมด 5 แหล่งวิดีโอฟรีที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะคะและที่สำคัญเฮ้ยตอนนี้วิดีโอแนวตั้งก็มา นะคะบางแหล่งเนี่ยคุณสามารถเลือกไซส์ได้ด้วยว่าไม่ใช่แค่วิดีโอแนวยาวอย่างเดียวนะวิดีโอแนวตั้งที่ไปใช้ตามช่องทางต่างๆที่คุณต้องการนั่นแหละมีด้วยเหมือนกัน5 แหล่งที่ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้งาน Canva อยู่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในตัว Canva เองเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตรงองค์ประกอบนะแล้วพิมพ์คำค้นหานะคำ keyword ที่เราต้องการเนี่ยแล้วมาเลือกเป็นวิดีโอนะคะไฟล์วิดีโอฟรีในนี้ก็มีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องไปหาจากแหล่งอื่นเลยนะคะอย่างอันเนี้ยตัวอย่างนะพี่เมลีก็ค้นคำว่า coffee อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคลิปวิดีโอที่เป็นตัวฟรีนะคะก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกสรรทั้งแนวนอนแนวตั้งเยอะแยะเลยหรืออย่างใครที่กำลังจะทำในช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคะเพื่อนๆก็มา search นะคะวิธีการก็ไปเลือกสายงานมาตรงหน้าหลักแล้วก็มาตรงองค์ประกอบนะคะแล้วค้นหาคำที่เราต้องการอย่างเช่นคริสต์มาสแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงวิดีโอเนี่ยค่ะตรงเนี้ยใน Canva ก็จะบอกด้วยนะคะว่ากี่วินาทีเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอาสิ่งที่เราอยากได้อันนี้พี่เมลีทำเป็นแนวนอนเนาะเพื่อนๆก็ลากมาได้เลยนะคะอย่างเงี้ยลากแล้วก็ตัดต่อในตัว Canva ได้เลยนะคะถ้ามีมงกุฎก็คือตัวโปรเนาะแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ก็คือฟรีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ได้ใช้งาน Canva หรืออยากที่จะได้คลิปวิดีโอนั้นนะดาวน์โหลดออกมาไปตัดต่อในแอปต่างๆนะคะอย่างแอปที่พี่เมลีใช้บ่อยๆก็จะเป็นตัวไวโลพี่เมลีว่าค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกนะคะเพื่อนๆสามารถไปโหลดวิดีโอฟรีจาก 5 แหล่งนี้นะคะเพียงแต่ว่าในแต่ละแหล่งเนี่ยมันอาจจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะคะ ไปแหล่งแรกกันเลยนะจ๊ะ แหล่งแรกนะคะเพื่อนๆพิมพ์ไปใน Google นะคะ จะผ่านมือถือก็ได้นะคะ ผ่าน Chrome Desktop หน้าโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะคะ พิมพ์ไปเลยอันแรก Videezy Videezy นะคะ .com ถ้าใน Google ก็พิมพ์ Videezy ปกติเลยเพื่อนๆเข้ามาจะมาเจอหน้านี้นะ เขาจะมีให้เราเลือกตรงนี้เพื่อนๆสามารถ search ได้เลย เพื่อนๆจะ search จากที่ใหม่ที่สุดก็ได้ก็มาเลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์ให้เลย มีหลายแบบเลยมีทั้งเป็นตัววิดีโอ หรือบางอันที่มันเป็นฉากเขียวเนี่ยที่เราเอาคลิปของเรามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้เห็นไหมอยากได้คำอะไรอย่างเงี้ยก็มาค้นหานะคะ อย่างเช่นพี่เมลีเอาคำว่า coffee แล้วกัน แต่ว่าพี่เมลีเนี่ยเลือกแบบที่มันเป็นใหม่ล่าสุดเนี่ยค่ะ ถ้าอันที่ คำว่าโปรแบบเนี้ยคือเสียตังค์นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีคำว่าโปรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย โดยจะมีให้เราเลือกด้วยเนี่ยว่าเอาแบบไหนเอาเฉพาะวิดีโอใช่ไหม หรือเอาเป็นพวกเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ เพื่อนๆมาเลือกได้ แล้วก็ license เนี่ยหมายถึงว่าไอ้คลิปวิดีโอที่เราจะเอาไปเนี่ยเราจะต้องเสียตังค์ไหมนะคะ หรือต้องให้เครดิตเขาไหมหรือเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยอย่างแบบเฮ้ยใช้สำหรับคนเดียวเท่านั้นถ้าใช้สำหรับอื่นๆเนี่ยทำยังไงเพื่อนๆก็มาอ่านดูตรงนี้นะคะ รวมถึงความละเอียดของคลิปนะ เพื่อนๆอยากได้เป็นแบบเฮ้ยไม่ต้องชัดเปรี้ยมากนะคะ SD ก็ได้ นะคะ หรือเลือกเป็นแค่2อันบนก็ได้นะคะ หรือถ้าชัดมากๆ โอ้ยระดับ 4K เลย Ultra 4K เพื่อนๆก็มาเลือกได้อะเดี๋ยวสมมุติพี่เมลีขอเลือกเป็นแบบชัดระดับหนึ่งก็คือไม่ต้องชัดเยอะมากนะคะ แล้วก็เอาเป็นแบบ ทั่วๆไปนะ เห็นไหมจำนวนวิดีโอเมื่อกี้มันก็จะลดลงแล้วแล้วทีเนี้ย format หมายความว่าไอตัววิดีโอที่เพื่อนๆอยากที่จะดาวน์โหลดจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอยากจะเอาไฟล์แบบไหนเลือกได้นะคะว่าเฮ้ยเอาเป็น MP4 ธรรมดาหรือไฟล์อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้จะใช้ตัวกรองเพื่อให้คลิปที่เราจะเลือกน้อยลงก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะมาไล่หาเองก็ได้เนาะอันนี้เป็นแบบแรกนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาแบบนี้ปุ๊บ นะเพื่อนๆก็กดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถดูตัวอย่างได้นะคะแล้วมาอ่านรายละเอียด License Info ตรงนี้ได้ไปอ่านรายละเอียดนะคะ ถ้าเกิดโอเคแล้วเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดได้เลยอันเนี้ยนะคะเป็นเว็บแรก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยุ่งยาก เดี๋ยวยังมีอีก4เว็บนะคะ ที่มันง่ายแล้วก็สะดวกกว่านี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแหล่งที่2ต่อเลยจ้า แหล่งที่2นะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีการพิมพ์แบบเดียวกันเลยใน Google ก็คือ Videvo นะคะ พิมพ์ไปเลย หรือเดี๋ยวพี่มะลีแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะเนี่ย Videvo พิมพ์ไปปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยปุ๊บพอเข้ามาเสร็จอย่างในเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็จะคล้ายๆกันให้เพื่อนๆเลือกก่อนนะว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรนะคะ มันจะมีตรงเนี้ย กดจิ้มมาก่อน เฮ้ย เอาวิดีโอไหม เอาเป็น music นะคะ หรือว่าเป็น sound effect เพื่อนๆเลือกก่อนนะ อันเนี้ย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาตรงคำค้นนะ อย่างเช่นแบบ เดี๋ยวลองดูซิคำว่า coffee เหมือนกัน ได้ไหม กด เข้าไปเลยวิธีการ search จะคล้ายๆกันนะคะ แต่เพื่อนๆให้สังเกตดูแบบนี้ ถ้าด้านบนนะคะ มันจะเป็นคำว่า sponsor by iStock หมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องเสียตังค์นะ แต่ว่าซื้อผ่านอันนี้ก็จะ save ให้อยู่ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ย เพื่อนๆมาดูอีตรงสายฟ้าเนี่ยหมายความว่าเสียตังค์นะจ๊ะ แต่ถ้าคำว่าฟรีอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ กดหัวใจไว้ก่อนไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหัวใจเนี่ยเราจะต้องสมัครสมาชิกเว็บพวกนี้ค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดโดยสมัครสมาชิก หรือไม่สมัครสมาชิกก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราสมัครสมาชิกข้อดีมันก็คือเนี่ยเราอาจจะให้หัวใจไว้ติดตามสไตล์ของคนนี้ไว้แล้วค่อยมาดาวน์โหลดทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดครั้งเนี้ยเราไม่ได้สมัครเนาะเรามาดูก่อนชอบแบบไหนนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดเลยอย่างเช่นพี่มณีจะเอาแบบอันนี้ใช่ไหมคะ ก่อนดาวน์โหลดเพื่อนๆ สามารถกดดูตัวอย่างได้เนี่ยเขาก็จะบอกความชัดเหมือนกันเนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเนี่ยมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะ รวมถึงว่าเนี่ยเขาก็บอกว่า YouTube ใช้ได้ ทาง Commercial ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยปึ๊บ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ไปอยู่ในเครื่องของเราเนาะเพื่อนๆก็สามารถค้นคำอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลย หรือไม่อย่างนั้นเราสามารถใช้ตัวกรองนะคะ หรือว่าฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย ฉันเอาแค่คลิปฟรีอย่างเดียว <laughs> เห็นไหมพอเพื่อนๆกดเหลือแค่คำว่าฟรีอย่างเดียว อีสัญลักษณ์สายฟ้าเมื่อกี้หายไปแล้ว อย่างอันเนี้ยความละเอียดเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนๆก็เลือกดูนะคะ ว่าเฮ้ยจะเอาทุกอันเลยหรือเปล่าหรือว่าไม่เอาฉันเอาแค่นี้พอ เพราะว่าเครื่องมือถือฉันไม่ถึงกับขั้น 4K นะคะจะเห็นว่า มันก็คล้ายๆแบบแรกนะ แต่ว่าความละเอียดแบบแรกมันจะมีแบบ Ultra 4K ด้วยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็มาดู พอยิ่งเราตัวกรองเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยจำนวนคลิปก็จะน้อยลงอย่างเมื่อกี้พี่มณีบอกว่าเฮ้ย เอาที่แบบว่าไม่เอาทุก license นะ ตัวฟรีได้เห็นไหม <laughs> พอฟรีจริงๆมันจะเหลืออยู่แค่นี้เองแบบ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เป็นไรก็ฟรีแหละ แต่ว่าให้แค่เราระบุ license ลงไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆกดจำนวนคลิปมันก็จะเยอะขึ้นหมายความว่าเราอาจจะต้องให้เครดิตเขาเพิ่มแบบเนี้ยนะคะหรือมาเลือกตามประเภทก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างเป็นอาหารอันนี้ยังไม่หมดนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวตามต่อพี่เมลียังเหลืออีก2อันนะคะ ที่แบบง่ายสะดวกสุดๆ คนไทยนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับแหล่งฟรีอันนี้เท่าไหร่นะคะ Mixkit นะคะ พิมพ์เหมือนกันเลยใน Google นะคะ พิมพ์ Mixkit เข้าไปเลือกอันแรกเลยจ้ะ Mixkit แค่แดมเนี่ยมันก็จะมาหน้าแบบนี้นะคะ คล้ายๆกันเนาะเว็บไซต์มันจะคล้ายๆกันก็คือเพื่อนๆต้องมาเลือกก่อนว่าเอาวิดีโอ เอาเป็นคลิปนะคะ เอาเป็น sound effect template หรือว่าไอคอน เห็นไหมคะ เนี่ยไม่ได้มาหาแค่คลิปฟรีนะ มาหาแบบอื่นๆฟรีด้วยสมมุติว่าเราก็ยังคงเอาเป็นวิดีโอนะ เหมือนเดิมเลย ลองเช็คดิ พี่มณีชอบกินกาแฟนะคะ <laughs> ก็เลยเอาsearch คำว่ากาแฟ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างอันแรกนะคะ บรรทัดแรกเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเกิดอยากจะดาวน์โหลดพวกนี้คุณจะต้องให้การสนับสนุนนะ เพราะว่ามันเป็นเว็บนี้เป็นผู้ที่จัดทำขึ้นมานะคะพูดง่ายๆเสียตังค์นะคะ แต่จะถูกจะฟรีค่อยว่ากันเนี้ย มันจะขึ้นแบบนี้นะ มันก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่ละเว็บเพื่อนก็ไล่ดูเนาะวิธีการคล้ายๆกันเลย สมมุติว่าเราจะเอาอันไหนเนี่ยเรากดปุ๊บมันจะมีคำบรรยายใต้คลิปนะเนี่ยค่ะ เอาแบบปกติหรือเอาแบบ Full HD เลยนะคะ เพื่อนๆก็ ลองดูก่อนเนี่ย อย่างเขาบอกว่าดาวน์โหลดคลิปเนี้ยใช้สำหรับ commercial นะคะ ใช้ทำมาหากินหรือว่าใช้ในส่วนตัวก็ได้นะ แต่ว่าเป็นไปตาม license ของนี้เพื่อนๆก็ลองกดไปอ่านรายละเอียดดูนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นพวกคลิปฟรีเขา ไอ้3เว็บที่พี่เมลิแนะนำไปอ่ะเขามักจะให้เราใส่เครดิตว่าเอาแหล่งคลิปมาจากไหนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อยากได้คำไหนก็มากดค้น หรือจะมาดูด้านล่างก็ได้นะคะ ด้านล่างเขาจะแบ่งเป็นประเภทให้เราเนี่ยเฮ้ยเป็นแบบธรรมชาติเป็นไลฟ์สไตล์เป็น business เป็นสัตว์เป็นอะไรแบบนี้นะคะแบ่งเป็นวิดีโอเป็น music เป็น sound effect หรือใครตัดใน Premiere Pro ใน Final Cut ในอื่นๆเนี้ยมันก็มีอีกนะคะพร้อมที่จะไปต่อ2อันที่เหลือไหมคะ พี่เมลีค่อนข้างชอบ2อันนี้เพราะพี่เมลีรู้สึกว่าง่ายสะดวกนะคะ ง่ายและสะดวกยังไงอ่ะไปดูกันเลยจ้ะ สำหรับ2อันที่เหลือนะคะ ที่พี่เมลีค่อนข้างชอบก็คือมีภาษาไทยให้สำหรับเพื่อนๆเข้าไปใน Google เหมือนกันเลยนะคะ พิมพ์ว่า pixabay.com นะ อันเนี้ยก็ชอบอยู่นะคะ เขาบอกว่าจำนวนรูปก็ค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งรูปนะคะ ได้ทั้งรูปเลยเพราะบางครั้งคำบรรยายในคลิปของเราเราอาจจะไม่ต้องแทรกเป็นคลิปก็ได้เนาะแทรกเป็นภาพนิ่งก็ได้ให้เขาเกิดภาพในหัวชัดเจนยิ่งขึ้นหรือแม้แต่เราไปแทรกในปกคลิปทำให้ปกคลิปพรีเมียมซึ่งทำใน Canva ได้นะคะ เดี๋ยวพี่มะลิสอน ตามช่องพี่มะลิไว้นะคะ ค่อนข้างคล้ายๆกันเนอะอยากได้อะไรให้มา search ดูก่อน เลือกเป็นแบบเอารูปนะคะ เอาเป็นไฟล์เวกเตอร์ไฟล์วิดีโอไฟล์ GIF ก็เป็นแบบไอตัวดุกดิกดุกดิก sound effect อะไรนะคะ ครั้งนี้เราจะไปดูวิดีโอแล้วก็มากดเลือกก่อนเอาเป็นวิดีโอนะจ๊ะ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆเลือกคำเหมือนเดิม พี่มะลิยังคงอยากกินกาแฟนะคะ เฮ้ยพอเป็นกาแฟเนี่ยมันยังมีคำแนะนำให้อีกนะ เอากาแฟกับร้านกาแฟ หรือแก้วกาแฟนะคะ เยอะแยะเลย เพื่อนๆทำคลิปเรื่องอื่นก็ไม่ต้อง search กาแฟแบบพี่มะลินะ โอเคไหม นะคะ กดจิ้มเข้าไปแบบเดียวกันเลยนะจ๊ะ โดยส่วนใหญ่แล้วบรรทัดแรกๆเนี่ยเขามักจะบอกว่าเป็นคลิปที่สวยนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องเสียตังค์แต่ว่าถ้าเฮ้ยดูผ่านเว็บนี้คุณได้รับส่วนลดนะ 20% ใส่โค้ดนี้ไปนะคะ คล้ายๆกันเนาะก็จะมีบอกความชัดจำนวนเวลานะคะ อยากได้แบบไหนถ้าอย่าง 4K ก็คือชัดมากถ้าแบบนี้ดาวน์โหลดออกมาแล้วก็อาจจะได้ในระดับหนึ่ง นะคะ ในระดับหนึ่งก็คือใส่ใน YouTube ได้ใส่ในอะไรได้นะคะ นี่เพื่อนๆก็มาไล่หาดูได้เลยนะคะปึ๊บสมมุติว่าเราจะแบบนี้แน่ก็ที่พี่เมริบอกไปว่าค่อนข้างชอบเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะ ภายใต้ลิขสิทธิ์ของเขานะคะ ลิขสิทธิ์ของเขาโดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบว่าไม่ให้เอาไปทำคลิปเสียหายแบบพวกโป๊เปลือยความรุนแรงอะไรใดๆ แต่ข้อดีคือเฮ้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องใส่เครดิตนะว่าคุณเอามาจากที่ไหนนะคะ อย่างอันนี้เหมือนกัน คุณสามารถดูตัวอย่างได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็กดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดฟรีดาวน์โหลดได้เลย อย่างอันเนี้ยเขาก็จะบอกนะว่าเป็นไฟล์ MP4 ความละเอียดเท่านี้นะคะเอ้ยมีการดาวน์โหลดไปแล้วเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถกดฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพอตอนฟรีดาวน์โหลดเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกอีกว่าเขามีไฟล์ให้ตั้งหลายแบบนะเพื่อนๆจะเอาความละเอียดชัดเปรี้ยขนาดไหนก็มาเลือกนะคะ ซึ่งไซส์ของวิดีโอก็แล้วแต่ตามความชัดของมันนะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะคะ ทีนี้อีกอันนึงที่พี่เมลีชอบนะคะ แบบค่อนข้างชอบมากถึงมากที่สุด <laughs> เรียกว่ารักได้ไหม <laughs> เวิร์นเวอร์ คืออันนี้นะคะ Pexels เหมือนกัน เวลามีอะไรนะคะ ให้เพื่อนๆไปถามอากูนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำนี้ Pexels แล้วก็กดเลือกเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆจะเจอหน้านี้ พาไปดูอันนี้ก่อนอนุญาตสิทธิ์ใช้งานเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะคะ ถ้าใครเกรงใจในตัวภาษาอังกฤษนะ จริงๆพี่เมรีแนะนำให้ทุกคนตั้งเป้าไว้เลยนะคะ ว่าเราจะเก่งภาษาอังกฤษ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะได้พัฒนาทักษะตรงนี้แต่สำหรับมือใหม่แบบโอ๊ยออนไลน์ก็ต้องทำภาษาอังกฤษก็ต้องเรียนอะไรเยอะแยะนะคะ เพื่อนๆใช้เว็บนี้ <laughs> ในการช่วยค้นหา แล้วเพื่อนๆมาอ่านข้อกำหนดกฎหมายจะได้สบายใจว่ามันใช้ฟรีได้ไงบ้าง ใช้ได้เลยจ้ะไม่จำเป็นต้องระบุเครดิตแหล่งที่มานะคะว่าใครเป็นคนถ่ายใครเป็นคนทำนะคะ เอาไปแก้ไขได้เลยตามที่ต้องการ แต่สิ่งที่เราไม่โอเค คือเพื่อนๆแบบนี้นะคะ อ่านเอาเองภาษาไทย <laughs> อ่านโดยเข้าใจได้นะคะ แบบนี้นะจะไปใช้ในเว็บไซต์ใช้ในโฆษณาใช้ในอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกนะคะ ซึ่งจริงๆของมันก็คือเป็นตัวที่ลิงก์กับตัว Canva <laughs> ที่ง่ายสะดวกสุดๆ ประเด็นก็คือมันค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ ดูสะอาดตา เราอยากใช้งานเราทำยังไงเอ่ย เพื่อนๆมาค้นก่อนนะคะ ก็มีให้เลือกตั้งแต่รูปถ่ายนะคะ คลิปวิดีโอต่างๆนานาเนาะ อย่างสมมุติว่าพี่มะลิเนี่ยอยากที่จะเอาเป็นตัววิดีโอ ก็มาเลือกเป็นวิดีโอก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ย เพื่อนๆสามารถมาเลือกดูได้นะคะ ว่าเอาเป็นวิดีโอที่กำลังฮิตฮอตในตอนนี้หรือเอาเป็นวิดีโอใหม่เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมพอในตัวเนี้ยมันก็จะมีค่อนข้างหลายไซส์เลยเนี่ยแนวตั้งก็มีเนอะพี่มะลิว่ามันค่อนข้างเยอะเลยเอาเหมือนเดิมค่ะ ฉันยังคงค้นหาคำว่า coffee เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเปรียบเทียบแต่ละอันให้ชัดเจนเนอะ นะคะ จะเห็นว่าเฮ้ยบางอันเนี่ยมันคล้ายๆกันเนอะแต่เนี้ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้วิดีโอนะ มันมีอยู่ประมาณ 8,000 แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นภาพถ่ายอ่ะมันเยอะกว่านั้นอีกนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็เลือกเอา เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ คัดกรองได้ว่าเอาแนวไหน เอาแนวนอน เอาแนวตั้ง เอาทรงสี่เหลี่ยม เห็นไหม ได้ใจไปเลย <laughs> นะคะ สมมุติว่าเราจะเอาทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส square มีไหมว่า ถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ มันก็มีแหละ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเสียตังค์นะจ๊ะ เพราะเขาบอกว่าพวกทรงเนี้ย มันได้รับการสนับสนุนจากเว็บนี้งั้นเปลี่ยนใหม่ดูซิ เอาแนวตั้งล่ะ พอเป็นแนวตั้งค่อยสบายใจหน่อยนะคะ ยังใช้ได้ฟรีอยู่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะลองดูวันนี้ซิทำอย่างไรนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยไหม ได้เลยจ้ะ ประเด็นก็คือว่าเพื่อนๆอยากกล่าวขอบคุณ คนนี้ไหมนะคะ ที่เขาอุตส่าห์ทำให้เราเพื่อนๆก็ ขอบคุณได้เลย อยากจะบริจาคกดบริจาคกดติดตาม follow ไอใดๆได้หมดนะคะ แถมเขาบอกว่าเว็บเนี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปต่อยอดงานออกแบบไปตัดคลิปหรือไปอะไร เพื่อนๆเนี่ยกดลิงก์เข้า Canva ได้เลย ซึ่ง Canva เนี่ยจ้าเป็นไงล่ะ เห็นไหมพี่เมลีค่อนข้างเชียร์นะคะ <laughs> ค่อนข้างเชียร์ตัวสุดท้ายเนาะตัว Pexels นะคะ ง่ายสะดวก หรืออย่างถ้าเพื่อนๆไม่ดาวน์โหลดตรงเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดตรงเนี้ยเข้ามาดูก่อนได้นะ แล้วก็ค่อยมาดาวน์โหลดได้นะคะ เนี่ยค่อยมากดดาวน์โหลดฟรีได้นะคะ อย่างเงี้ยนะ กดดาวน์โหลดฟรี อย่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆยังสามารถคัดลอกลิงก์ เข้าลงไปค้นใน Canva ดูสิปึ๊บ นะคะ Enter เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้วิดีโอของคนที่เราชื่นชอบสไตล์นี้อีกเห็นไหม เยอะง่ายสะดวกสุดๆเลยนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เป็นมือใหม่บนโลกออนไลน์แล้วอยากรู้ทางลัด shortcut นะคะ รวมถึงวิธีคิดวิธีทำที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นก็ติดตามช่องพี่เมลีไว้นะคะ อะไรที่เรามองหาเราจะมองเห็นนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะมองหามันหรือเปล่า เหมือนโอกาสบนโลกออนไลน์เลยค่ะ อย่าเพิ่งไปคิดตั้งแง่ก่อนว่าโฮ้ยแบบมันยากทำให้เราแบบเว้ยนู้นก็ไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีเวลาก็ไม่มีไม่อย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆจะไม่ได้เริ่มต้นทำสักอย่างนะคะ บนโลกออนไลน์มีโอกาสของฟรีและของดีเยอะมากๆ ขอแค่เพื่อนๆมีทิศทางที่เราอยากจะไปเรารู้ว่าเราอยากที่จะทำอะไรนะคะ แล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่องพี่เมลีก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะแบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆเดินทางไปได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้หรือว่าช่องพี่เมลีเนี่ยมีความรู้มีสาระดีๆ แล้วก็มีประโยชน์ ก็สามารถแชร์มันออกไปนะคะ หรือแท็กบอกคนรู้จักได้เลย อยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยนะจ๊ะ